ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว ความคาดหวังสูง และโลกเชื่อมโยงกันตลอดเวลา ความเครียดกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา แต่คุณเคยคิดไหมครับ ว่าความเครียดที่คุณกำลังเผชิญ อาจไม่ใช่ศัตรูเสมอไป วันนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้กับ สาม วิธีรับมือความเครียดในยุคปัจจุบัน วิธีที่ไม่เพียงช่วยลดความกดดัน แต่ยังช่วยคุณมองความเครียดในมุมมองใหม่ และใช้มันเป็นเครื่องมือในการเติบโต
Born to We. The good story for you.
วิธีแรกนะครับ นั่นคือคุณต้องเข้าใจความเครียดของคุณก่อน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องราวของคุณนัท ชายหนุ่มวัย สามสิบสอง ปี ที่ทำงานเป็นผู้จัดการในบริษัทเอกชน วันหนึ่งคุณนัทได้รับอีเมลจากหัวหน้า ซึ่งสั่งให้เขาเตรียม present โปรเจกต์สำคัญ ต่อหน้าคณะกรรมการผู้บริหารในอีก สาม วัน คุณนัทรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ หัวใจเขาเต้นแรง มือเย็น และสมองว่างเปล่า เมื่อรู้ว่าต้องเข้าไป present โปรเจกต์สำคัญต่อหน้าผู้บริหาร และเมื่อคุณนัทกลับมาที่บ้านในคืนนั้น เขานอนไม่หลับ และเสียงในหัวของเขาพูดซ้ำๆว่า ถ้าฉันทำพลาด ฉันคงหมดอนาคตแน่ๆ แต่ในความโชคร้าย เขาจับได้ว่าความเครียดครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกกดดัน แต่มันคือโอกาสที่เขาจะใช้ความเครียดเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุดในงานนี้ คุณนัทเริ่มใช้วิธีที่เขาอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่ง เขาหยิบสมุดขึ้นมา และเริ่มเขียนว่าอะไรคือสาเหตุของความเครียดในครั้งนี้ และเขาได้จดมันลงในสมุด นั่นก็คือ เพราะว่าฉันต้องพูดต่อหน้าคนมากกว่าสิบคน และฉันก็กลัวว่าจะตอบคำถามไม่ได้ รวมถึงฉันยังไม่มั่นใจในตัวเอง จากนั้นเขาเริ่มถามตัวเองต่อว่า แล้วฉันควบคุมอะไรได้บ้าง คำตอบที่เขาได้ คือฉันควบคุมการเตรียมตัวได้ และฉันสามารถซ้อมให้ดีกว่าเดิมได้ และเมื่อคุณนัทเริ่มมองเห็นความเครียดเป็นเชิงบวก เขาได้ใช้ความกดดันครั้งนี้เป็นแรงผลักดันในการซ้อม present สามครั้งต่อวัน และในวันที่ present จริง เขาทำได้ดีกว่าที่เขาคิด หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้น คุณนัทได้เรียนรู้ว่าความเครียดไม่ได้เป็นศัตรูเสมอไป แต่มันเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้น หากเราใช้มันในทางที่ถูกต้อง ความเครียดจะกลายเป็นพลังที่ทำให้เรายิ่งใหญ่ได้ เรื่องของคุณนัทนั้นคือเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนรู้ว่าความเครียดที่เข้ามาในชีวิตเราอาจไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเราเสมอไป แต่คือสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตได้ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณกำลังเครียดเพราะอะไร และคุณจะเปลี่ยนความเครียดนี้ให้เป็นพลังได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้ว ความเครียดอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณก็ได้ วิธีที่สอง ใช้เวลาในธรรมชาติ เรื่องราวจากคุณเมย์ หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี คุณเมย์เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่ทำงานในกรุงเทพ คุณเมย์ทำงานหนัก สิบ ชั่วโมงต่อวัน และใช้เวลาอีก สอง ชั่วโมง ติดอยู่ในรถทุกวัน ความเครียดเริ่มส่งผลต่อชีวิตของเธอ เธอรู้สึกเหนื่อยล้า จิตใจว้าวุ่น และเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ วันหนึ่ง เพื่อนสนิทของคุณเมย์ได้ชวนเธอไปเดินป่าที่อุทยานแห่งชาติในช่วงสุดสัปดาห์ แม้เธอจะลังเล เพราะรู้สึกว่าไม่มีเวลา แต่สุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจว่าจะลองไปดู และเมื่อถึงอุทยาน คุณเมย์สัมผัสได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์ เสียงน้ำไหล และเสียงนกร้องเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอเริ่มต้นเดินป่าพร้อมกับกลุ่มเพื่อน ทุกก้าวที่เธอเดินเข้าไปในธรรมชาติ เธอรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวเงียบลง ความวุ่นวายค่อยๆจางหายไป หลังจากเดินเพียง สามสิบ นาที คุณเมย์หยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอหลับตา สูดลมหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงความสงบที่ไม่ได้สัมผัสมานาน เธอคิดว่า นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันขาดหายไป หลังจากวันนั้น คุณเมย์เริ่มจัดสรรเวลาในแต่ละสัปดาห์ เพื่อไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน หรือนั่งพักใต้ต้นไม้ในที่ทำงาน ซึ่งเธอได้พบว่าความเครียดที่เคยทำให้เธอนอนไม่หลับลดลง สุขภาพจิตของเธอดีขึ้น และเธอได้กลายเป็นคนที่มีสมาธิ และพลังในการทำงานมากขึ้น ซึ่งวิธีการนี้ งานวิจัยจาก Journal of Environmental Psychology พบว่าการใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีในธรรมชาติ จะช่วยลดระดับคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียดได้อย่างมีนัยสำคัญ และการใช้เวลาในธรรมชาติ ยังช่วยเพิ่มการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ไขปัญหา ซึ่งคุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับ หากคุณไม่มีเวลาไปอุทยาน แค่ลองเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านสัก ยี่สิบ นาที ก็จะสามารถช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้ หรือการปลูกต้นไม้ในบ้าน เพราะการมีพื้นที่สีเขียวในที่อยู่อาศัย จะช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบ และลองวางแผนไปเดินป่า หรือพักผ่อนริมทะเลสักครั้งในแต่ละเดือนดูนะครับ สรุปแล้วนะครับ คุณเมย์ได้บอกเราว่า ธรรมชาติไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือพื้นที่ที่ช่วยฟื้นฟูจิตใจและร่างกายของเรา ลองหาเวลาสัก ยี่สิบ นาทีในแต่ละวัน เชื่อเถอะครับ ว่าการใช้เวลาในธรรมชาติ จะช่วยคุณกลับมาสดใส และพร้อมรับมือกับความวุ่นวายในชีวิตได้ดีขึ้น วิธีที่สาม ใช้พลังของการเชื่อมต่อ นี่คือเรื่องราวจากคุณวุฒิ ชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับงาน และหน้าจอคอมพิวเตอร์ หลังเลิกงานเขามักกลับมาอยู่ในห้องเงียบๆ เปิดทีวีไปเรื่อยๆ แล้วเลื่อนฟีดโซเชียลมีเดีย แม้เขาจะมีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก กว่า ห้าร้อย คน แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคย วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเลื่อนโทรศัพท์ เขาเจอรูปเก่าของตัวเองเมื่อสิบปีก่อน รูปนั้นเป็นภาพที่เขายิ้มกว้าง ล้อมรอบไปด้วยเพื่อนสนิทในงานเลี้ยงเล็กๆ เขานึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ได้ติดต่อเพื่อนกลุ่มนี้มาเป็นปีแล้ว เขารู้สึกอยากลองอะไรบางอย่าง เขาตัดสินใจส่งข้อความหาเพื่อนคนนั้น และชวนไปกินข้าวด้วยกันในเย็นวันเสาร์ และเมื่อวันเสาร์มาถึง คุณวุฒิรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่เมื่อได้พบกับเพื่อน เขากลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่เขาเคยสนุกกับการพูดคุยอย่างเปิดอก เสียงหัวเราะ และความทรงจำดีๆ ที่ถูกพูดถึงทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองได้พลังชีวิตกลับมา หลังจากวันนั้น เขาเริ่มนัดเจอกับเพื่อนคนอื่นๆ และลองเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา หรืออาสาสมัคร ทำให้เขาได้รู้สึกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป ความเครียดลดลง และเขามีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น โดยงานวิจัยจาก Harvard Study of Adult Development ซึ่งศึกษาผู้คนมากกว่า แปดสิบ ปี พบว่าความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนร่วมงาน คือปัจจัยที่จะช่วยคนมีความสุขและสุขภาพที่ดี และการพูดคุยแบบเห็นหน้า หรือ Face to Face จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และกระตุ้นฮอร์โมนออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน โดยคุณสามารถเริ่มจากคนใกล้ตัว ลองโทรหาครอบครัว หรือเพื่อนที่คุณไม่ได้ติดต่อมานาน และพูดคุยเรื่องง่ายๆ เช่นถามสารทุกข์สุขดิบ หรือชวนกันไปกินข้าว และลองเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน หาโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคลาสเรียนทำอาหาร การเล่นกีฬา หรือการทำงานอาสาสมัคร โดยตั้งเวลาในแต่ละสัปดาห์ เพื่อพบปะพูดคุยกับเพื่อน หรือคนที่คุณรัก เช่นคุณอาจเริ่มต้นง่ายๆด้วยการจัดดินเนอร์เล็กๆ กับกลุ่มเพื่อนสนิท และลองตั้งกฎว่า ทุกคนต้องวางโทรศัพท์ไว้ในตะกร้า ระหว่างมื้ออาหาร เพื่อให้ทุกคนได้พูดคุยกันอย่างเต็มที่ ลองทำดูนะครับ คุณอาจพบว่าการเชื่อมต่อแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มมากกว่าการเลื่อนผ่านหน้าจอมือถือ สรุปแล้วนะครับ เรื่องราวของคุณวุฒิทำให้เราได้เห็นว่า ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ต้องการอะไรที่ซับซ้อน เพียงแค่คุณเริ่มต้นยื่นมือออกไปหาคนที่คุณรัก หรือสร้างพื้นที่ให้คนรอบตัว ความสุขก็จะกลับมาสู่ชีวิตคุณ ลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณเชื่อมต่อกับใครแล้วหรือยัง สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญความเครียดในรูปแบบไหน จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ ความเครียดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา และสิ่งสำคัญคือเราสามารถเรียนรู้ที่จะรับมือ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจตัวเอง ใช้เวลาในธรรมชาติ หรือสร้างความเชื่อมต่อกับคนรอบตัว ทุกวิธีที่เราพูดในวันนี้ สามารถช่วยคุณมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขขึ้นได้ อย่าลืมว่าคุณมีความสามารถที่จะดูแลตัวเอง และสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ในวันนี้ แล้วคุณจะพบว่า ความเครียดไม่ได้เป็นศัตรูของเรา แต่จะเป็นเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง